In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจในครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องความห่วงใยกัน ทำไม มุมินเราจึงจำเป็นที่จะต้องห่วงใยซึ่งกันและกัน แน่นอนเหลือเกิน เป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้ห่วงใยบรรดาซอฮาบะห์ และผู้คนทั้งหลาย แล้วก็โดยเฉพาะ มุมินเรานั้น เราก็จะต้องมีความห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะเรา ประดุจเรือนร่างเดียวกัน คนเราถ้าหากว่ามีความเข้าใจในตัวบท ว่าเราเป็นเรือนร่างเดียวกันสำหรับผู้ที่มีความศรัทธานั้น แน่นอนเหลือเกิน ความห่วงใยมันก็จะเกิดขึ้น อันนี้เรื่องของความห่วงใยนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราห่วงใยแล้วก็เราก็ไปสนับสนุน ในทุกๆเรื่อง เราคำว่ามีความเป็นห่วงนั้น ก็มีอยู่สองประเด็น หลักๆหนึ่งก็คือ ห่วงว่า คนคนนั้นหรือว่าญาติคนคนนั้น จะถลำไปในเรื่องไม่ดี หรือว่าจะดำเนินชีวิตผิดรูปแบบตามหลักการของอิสลาม เรียกว่าห่วงใยในเรื่องที่เขาจะผิดพลาด ห่วงใยในเรื่องที่เขาจะทำผิด ประเด็นที่สอง เราจะต้องมีความห่วงใยในเรื่องของการที่จะให้เขานั้น มีความเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนา ในชีวิตที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็มีการแก้ไข สิ่งใดที่ผิดพลาดเพื่อจะมีผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ฉะนั้นเราต้องห่วงใยกันในสองประเด็นนี้ ถ้าเราย้อนกลับมาดูในครอบครัวของเรา เหมือนกับพ่อแม่ที่มีความห่วงใยลูกนั้นห่วงใยอย่างไร ห่วงใยว่าลูกนั้น จะ ไม่มีการศึกษา ห่วงใยว่าลูกนั้น จะขาดการทำอามัลอิบาดะห์ ห่วงใยว่าลูกของเรานั้นอาจจะถลำไปในเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ มันน่าที่จะเป็นสิ่งที่จะชักนำให้ลูกหลานของเรานี้ออกนอกลู่นอกทางได้ นี่เราก็มีความห่วงใย ทีนี้เหมือนกับที่เราจะ เห็นลูกหลานของเรา นะครับ ข้ามถนน นี่ยกตัวอย่างง่ายๆลูกหลานของเราที่จะเดินข้ามถนนนั้นทั้งๆที่เราอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม เราจะมีความห่วงใยว่าลูกหลานของเรานั้นจะประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์หรือไม่ เมื่อลูกหลานของเรารอดพ้นจาก การที่ได้ ข้ามถนนมาได้เนี่ย ถามว่าเราจะต้องมีความรู้สึกอย่างไร แน่นอนเหลือเกิน หนึ่งเราจะต้องดีใจ สองเราจะต้อง ส่งเสริม เขาเรียกว่าสนับสนุนหรือส่งเสริมชมเชยในเรื่องของการที่ว่าลูกเราสามารถข้ามถนนได้ นี่เขาเรียกว่าเป็นความห่วงใย และถ้าหากว่าลูกของเรา ประสบอุบัติเหตุ นะครับไม่สามารถที่จะข้ามถนนได้ เราก็จะต้องแสดงความเสียใจ แล้วก็เราก็จะต้องเป็นผู้ที่ตักเตือนเขา ถ้า ครั้งต่อไปเขาจะข้ามถนนจะต้องให้เขาระมัดระวังรถราให้มากกว่านี้ นี่ก็คือลักษณะการห่วงใย เหมือนอย่างกับลูกของเรานี่นะครับ ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมนั้น เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่ จะทำให้ลูกหลานของเรานี่หลงไหลและเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งที่ไร้สาระต่างๆมากมายเรามีความเป็นห่วงเป็นใยมาก นะครับฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่า มันเป็นแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นศาสนทูต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แต่งตั้งมาเพื่อเป็นความเมตตาแก่มนุษยชาติ ฉะนั้น ในเมื่อเป็นความเมตตาแล้วก็คือท่านนบีของเรามีความห่วงใย บรรดาผู้คนทั้งหลาย นะครับ มีความห่วงใยอย่างไรก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอย่างนี้นะครับว่า ลากอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม ฮารีซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม แท้จริงมีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเอง ได้มาหาพวกท่านแล้ว ก็หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงแต่งตั้งศาสนทูตในกลุ่มของพวกเจ้า นะครับก็หมายถึงได้คัดเลือก ผู้ที่มาทำหน้าที่ท่านรอซูลนี่ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้รอซูลที่ถูกคัดเลือกขึ้นมานี่เป็นอย่างไร เป็นที่ลำบากใจแก่เขาในสิ่งที่พวกท่านได้รับความทุกข์ยาก ตกลงว่า เป็นที่ลำบากใจแก่ผู้ที่อัลลอฮ์ได้ส่งรอซูลท่านนี้มา รอซูลท่านนี้มีความลำบากใจมาก ในสิ่งพวกท่านทั้งหลายนั้นได้มีความทุกข์ยาก หมายความว่าบรรดาซอฮาบะห์ มีความทุกข์ยากเนี่ยทำให้ท่านนบีเนี่ยลำบากใจ ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นห่วง ที่ผู้นำ ต่อผู้ที่อยู่ใน ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน รู้สึกเป็นห่วงมาก แบบอย่างตรงนี้อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราเป็นผู้นำครอบครัว เรามีความห่วงใยลูกหลานหรือไม่ ไม่ใช่เราอยู่กับครอบครัวครอบครัวจะทำอย่างไรครอบครัว ลูกๆจะเรียนหนังสือหรือไม่ จะไปประสบอุบัติเหตุอันตรายแค่ไหนเราไม่ห่วงใยใดๆทั้งสิ้น เหมือนอย่างเราจะพูดในทำนองที่ว่า เขาเกิดมาได้เขาก็อยู่ได้ ลักษณะเช่นนี้ ไม่ใช่ลักษณะของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันที่มีความผูกพันหรือที่เราเรียกกันมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ฉะนั้น รอซูลท่านนี้นะครับคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เป็นผู้ที่มีความห่วงใยต่อผู้คน ที่มีความศรัทธาที่มีความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับ ซอฮาบะห์บางท่านนี่นะครับ ถูก ทรมาน ถูกทำร้าย ในรูปแบบต่างๆถามว่าท่านรอซูลลอฮ์ของเราเนี่ยลำบากใจไหมลำบากเป็นทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นคนเรานะครับ เราอยู่ร่วมกันเนี่ย ถ้ามีคนหนึ่งในสังคมของเราตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับใกล้ไกลแค่ไหนแต่คนอยู่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคม เราแสดงออกอย่างไร เราแสดงออกในรูปแบบของผู้ที่ห่วงใย หรือแสดงออกในรูปแบบของการที่ว่าเมินเฉย ตัวใครตัวมัน เราก็มักจะนำมาพูดกันอย่างนี้ ในอัลอิสลามนี่เราในโลกนี้เราจะพูดว่าตัวใครตัวมันไม่ได้ เราสามารถจะพูดว่าตัวใครตัวมันได้นั่นก็คือในวันกิยามะห์ เพราะในวันนั้นไม่มีการที่เราจะช่วยเหลือกัน ไม่มีในเรื่องของการที่เราจะหยิบยื่น สิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้ ให้เป็นผลงานของอีกคนหนึ่ง ก็พูดกันง่ายๆที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานก็คือ กุลลุมริอิมบิมากัสบารอฮีน คนทุกคนนั้นถูกประกันด้วยการกระทำฉะนั้นถูกประกันด้วยการกระทำเขาทำอะไรไว้แค่ไหน เขาก็ได้แค่นั้น เขาทำไว้5เขาก็ได้5เขาทำไว้10เขาก็ได้10ฉะนั้นจะไม่มีการที่จะไปหยิบยื่นให้เพื่อที่จะให้เขาได้รอดพ้น จากการที่เขาไม่กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับได้นำเรียนว่า โลกนี้เราจะพูดคำว่านัฟซีนัฟซีตัวใครตัวมันไม่ได้ บางคนก็บอกว่าบ้านเขาก็เขาบ้านเราก็เราเราไม่มีการเกี่ยวข้องกัน บางคนเราจะเห็นได้ว่า รั้วบ้าน ชิดติดกัน แต่ก็ไม่เคยที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ดีงามให้ซึ่งกันและกัน เพราะเราถึงคติที่ว่าบ้านใครบ้านมัน อันนี้มันไม่ใช่สังคมมนุษย์ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาไม่ได้ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ให้อยู่ในลักษณะที่ให้ความร่วมมือกันถึงแม้ว่าเขาจะอยู่คนละทวีปคนละภาคคนละเผ่า แต่ถ้าว่าให้ความร่วมมือกัน ฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้น ได้ทำแบบอย่างเอาไว้ให้พวกเราได้เห็น เพราะท่านมีความห่วงใยบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้รับความทุกข์ยาก สังคมของเราอย่าลืมว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มามีข้อแตกต่างกันคนหนึ่งรวยคนหนึ่งจนคนหนึ่งสามารถที่จะทำมาหากินได้อย่างพอเพียงหรือเหลือล้น อีกคนหนึ่ง ก็ ทำมาหากินได้เพียงแต่พอประทังชีวิตไปวันๆหนึ่ง แต่ในลักษณะเช่นนี้นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างอย่างนี้มาทำไม ก็แน่นอนเหลือเกิน ก็เพื่อที่ให้มนุษย์ที่มีสติปัญญา ที่เรียกว่า มีเกียรติหรือว่า มีค่ามากกว่าสัตว์โลกอื่นๆนั่นนะ มีการแสดงออกอย่างคนที่มีค่าอย่างไรบ้าง คนที่ดีมีค่านั้นก็คือคนที่ สามารถในการที่จะแสดงออกเป็นการช่วยเหลือคนอื่น คนเราถ้าหากว่าไม่มีการให้ความร่วมมือกับใคร ไม่ช่วยเหลือใคร ไม่สนับสนุนใคร ไม่เคยมีความเป็นห่วงใยใครเลยแม้กระทั่งคนในครอบครัว ถามว่าคุณค่าของความเป็นคนนั้น มันจะเหลืออยู่ไหม มันก็ไม่เหลืออยู่ เพราะมัน อาจจะต่างกว่า สัตว์โลกอื่นๆสัตว์โลกอื่นๆบางชนิดมันก็ยังร่วมมือกันมันยังช่วยเหลือกันมันยังใส่ใจกัน นะครับ พ่อไก่แม่ไก่ เวลาเหยี่ยวจะมากินลูกของมัน มันใส่ใจกับลูกของมันในการที่จะให้ลูกมาอยู่ในอ้อมปีกของมันเพื่อที่จะไม่ให้เหยี่ยวกาอะไรที่จะมาเฉี่ยวลูกไปกิน มันใส่ใจลูกของมัน นะครับ นั่นเราจะเห็นได้ว่า สัตว์บางชนิดที่เราคิดว่าไม่น่าที่จะ ใส่ใจกันมันก็ใส่ใจกัน บางชนิดบางตัวบางกลุ่มนะครับ สัตว์โลกที่นอกเหนือจากมนุษย์นั้นน่ะ มันให้ความปกป้องซึ่งกันและกันพ่อแม่ปกป้องลูก ลูกช่วยเหลือพ่อแม่ ลักษณะนี้มันยังเกิดขึ้นกับสัตว์โลก แต่มนุษย์เรานั้นขาดความห่วงใยขาดความใส่ใจต่อกันเนี่ย ถามว่าเราจะอยู่กันอย่างไร คนเราเราไม่ใส่ใจกันนะครับ หรือไม่ห่วงใยกันเนี่ย เราจะอยู่กันอย่างมีความสงบสุขได้ไหม สมมติว่าเรามีบ้านช่องติดกัน อีกคนหนึ่งเขาอาจจะไม่มีคนช่วยเหลือ แต่ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะปล่อยให้เขาได้ ร้องโอดครวญต่อหน้าที่เราได้ยินเสียงโอดครวญอยู่ตลอด และเราไม่เข้าไปให้ความร่วมมือเราไม่ได้ใส่ใจเขาเลยเนี่ย เราสามารถจะอยู่ได้เลย หรือเราพร้อมที่จะอยู่อย่างในชนิดที่ว่า เห็นคนที่ เสียชีวิตไปต่อหน้าโดยไม่ใส่ใจในการที่จะช่วยเหลือกัน ฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดของเรานั้น เป็นผู้ที่ ลำบากใจมากในสิ่งที่พวกท่านได้รับความทุกข์ยาก เป็น ห่วงใยพวกท่าน เป็นผู้เมตตา เป็นผู้ที่มีความห่วงใยเป็นผู้ที่มีความเมตตา ผู้กรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา ท่านนบีนี่ไม่ใช่ห่วงเฉยๆไม่ใช่นั่งห่วงคนโน้นห่วงคนนี้นั่งเฉยๆไม่ได้แสดงบทบาทออกมาไม่ใช่ มีความกรุณา มีความเมตตาในการที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับผู้ที่ เราได้ใส่ใจเขา คนเราใส่ใจกันเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ย มันจะต้องมีส่วนที่เขาขาด ไม่ว่ายากดีมีจนแค่ไหน มันจะไม่สมบูรณ์ไปทุกอย่างเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะสร้างมนุษย์มาเนี่ยคนไหนที่สามารถช่วยเหลือเติมเต็มให้กับผู้ที่ขาดก็ให้เติมเต็มไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นความรู้ความเข้าใจ หรือว่าในเรื่องของกำลังวังชา คนหนึ่งอาจจะเป็นผู้ที่มีเงินมีทอง มีสติปัญญาดีแต่กำลังทางร่างกายนั้น ก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวเดินไปได้ไกลๆอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะให้ คนรอบข้างหรือคนที่เห็นนั้นได้ใส่ใจในการที่จะมาพยุงในการที่จะมาช่วยเหลือเพราะว่าการช่วยเหลือ ผู้คนนั้นหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามหลักการของศาสนานั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้แหละครับอยากจะได้ขอนำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า คนเราจะต้องอยู่อย่างใส่ใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าการใส่ใจซึ่งกันและกันนี่นะครับ หรือสนใจซึ่งกันและกันเนี่ยจนกระทั่งเขามีคำพูดที่ว่า เราทำอาหาร เนี่ยนะครับ ที่จะให้อร่อยนั้น เขาบอกใส่อะไรทั้งหมดก็ไม่สู้ใส่ใจ ถ้าใส่ใจลงไปก็คือตั้งใจทำให้มันดีนั่นเอง ฉะนั้น หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บทนึงว่า อินนัลลอฮะยุฮิบบุอิซาอามิละอะฮะดุกุมอามัลันอายุสกินะอู แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรัก คนหนึ่งคนใดก็ตามในพวกเจ้านี้ในเมื่อเขาได้ทำงานด้วยความสนใจและใส่ใจหรือทำงานด้วยความปราณีตนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้แหละครับเราทำอะไรแล้วเราทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถของเราหรืออีกในหนึ่งที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านทำอะไรก็ให้สุดฝีมือ ทำอะไรก็ให้มั่นใจที่สุดว่าเรื่องนี้ฉันตั้งใจทำเรื่องนี้ฉันตั้งใจที่จะให้แล้วเสร็จเรื่องนี้ฉันตั้งใจที่จะเลิกมันเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้ทำด้วยความปราณีตด้วยความตั้งใจแต่ความตั้งใจจะเกิดขึ้นด้วยความสำเร็จได้นั้น เราจะต้องไม่ลืมในเรื่องของความรู้ เราจะต้องศึกษาคนเราถ้ามีความรู้แล้วเนี่ยทำอะไรมันก็มั่นใจ นะครับทำไมทุกวันนี้ เรามั่นใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรามั่นใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเพราะเรารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นผู้ทรงสร้างเราและสรรพสิ่งทั้งหลาย พระองค์เป็นผู้ประทานริสกีให้กับเรา เราผูกพันกับพระองค์ด้วยการกระทำณตามคำสั่งของพระองค์นี่ก็คือในเรื่องของการที่ว่าเรามีความใส่ใจในแต่ละเรื่องเพราะเรามีความเข้าใจนั่นเอง อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องใส่ใจซึ่งกันและกันด้วยความเข้าใจ ถ้าเราไม่ยอมที่จะเข้าใจใครเราใส่ใจใครก็ไม่มีความหมายนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.